ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศของงานวันประกันชีวิตแห่งชาติ จัดโดยคณะกรรมการสมาคมตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับคปภ.หรือคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย ณ ลานโปรโมชั่นชั้น สาม อุทยานการค้ากาดสวนแก้วค่ะ นางปิยนาถสุกุมลจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษประจำสำนักงานพัฒนาธุรกิจประกันภัย จังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นตัวแทนกล่าวรายงาน ในโอกาสนี้นะคะ นายวรการยกยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานครั้งนี้ ร่วมกับนายวรสิทธิ์พันธุราช ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานศูนย์การค้าอุทยานการค้ากาดสวนแก้วค่ะ
ชีวิตนะคะเพื่อขจัดความเสี่ยงภัย ของจนถึงปัจจุบันนี้มีบริษัทประกันชีวิตถึง ยี่สิบหก บริษัทนะคะ รัชกาลที่ห้าก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะคะ